ออกงานมาจากมือแล้วครับ จากมือแล้ว สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่งานสี่สิบสามงานมือนี่ สี่สิบสามงานมือนี่เขาได้อีหยังแล้วจากการออกงาน อันดับแรกมาทบทวนหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแต่ละแผนก ฝ่าย คอนวอยมีปัญหาอย่างบ่ มีบ่ครับ ฝ่ายคนขับรถมีปัญหาอย่างบ่ครับ ฝ่ายคนขับรถมีปัญหาอย่างบ่ บ่ ฝ่ายจอมีปัญหาอย่างบ่ บ่ฝ่ายเครื่องเสียงมีปัญหาอย่างบ่ครับ บ่ครับฝ่ายนักดนตรีมีปัญหาอย่างบ่ครับ บ่ครับฝ่ายหางเครื่องมีปัญหาอย่างบ่ บ่ฝ่ายหมอลำมีปัญหาอย่างบ่ครับ ทบทวนมือหน้าที่ตัวเองตอนนี้นะครับนี่ล่ะคือถ้าทุกคนมาที่นี่เขาต้องเตรียมตัวแบบไหนในตัวของเจ้าของคนขับรถ ต้องทำเวลา คนทำงานต้องทำเวลา นะครับคันเอามาเกี่ยวกันมันคือส่งยากซื่อๆเลย เกี่ยวกันคันมืดแล้วมานี่มาลึงตึงตั้งแล้วเป็นเมื่อยละบาดนี่แต่คันเฮาเฮ็ดมาฮอดแล้วเริ่มเฮ็ดเลยมันก็สบายสบายแม่นบ่พ่อ มันก็บ่ได้เกี่ยวอะไรพอกันมันทุกๆฝ่ายนั่นแหละที่เขาไปรถกันเป็นรถของวงน่ะแดนเซอร์คือกันเข้ามันมาหลายคนคันเขาบ่ฟังกันบ่บ่เข้าใจบ่ บ่ เว้ากันบ่รู้เรื่องนี่มันก็สิยากนะครับ แล้วก็รถหน้ารถโซเฟอร์เริ่มจากโซเฟอร์ก่อนเนาะ หน้ารถนี่ทำความสะอาดเด้อครับมีเสื่อมีผ้าอยู่หน้ารถหม่องคอนโซลเนี่ย คืออย่าให้มีเลยนะครับ ผมกับว่าอยากเว่าว่าคันนี้เนี่ยต้องหาเงินผมว่าอยากให้มันเป็นจังซั่นเอาเอามีตับมืออาชีพแล้วและคนขับรถ ต่อไปนี้ให้มาไหว้พระซุมือประมาณทุ่มหรือทุ่มครึ่งนี่ ให้มาไหว้พระนะครับ ขอให้มาทุกคนคนขับรถ นะครับกับอาจารย์นักดนตรีพร้อมขอให้มาไหว้พระประมาณประมาณทุ่มหนึ่ง ไหว้พระพร้อมหมู่นี่ได้บ่ครับ ได้บ่เพราะอย่างนี้ไอ้ คือพวกเขาแบบนับถือพี่ครูบาอาจารย์เพิ่นอันนั้นอยู่ตลอดเนาะ บ่ได้นับถือพอดี นะครับก็อยากให้มาไหว้พระนะ ส่วนน้องๆแดนเซอร์ จริงๆเนี่ยรายการทางเนี่ยสิเช็คกับต่อยตลอดว่า คือบ่อยากเห็นแม่บ่อยากให้พวกเขาถึงนะแต่ขันบ่ฮักเฮากับทำงานบ่ บ่ตาม วัตถุประสงค์ที่เฮาซ้อมกันมาเราคนกระซากะนู่นนี่นั่นแน่ ว่าอ้ายอยู่ทั้งรถนี่บ่แม่นอ้ายบ่ฮู้บ่เห็นเด้กูย่างสากบาดเดียวพุ่นแนมรอดฮอดไตน้อยพุ่นเด้ อีหลีนี่แล้ว นะครับเขาเขาเขาให้จำใส่จะบอกไปเลยว่าหนึ่งล่ะเขาเป็นผู้ใหญ่ผู้ที่จะเลื่อนผู้ที่สิจะเลื่อนไปข้างหน้านี่เขาต้องมีจรรยาบรรณในการทำงานคือการบ่เอาเปรียบเพื่อน มันบ่มีไผเก่งเลื่อนไผ นะฮะมันบ่มีไผเก่งเลื่อนไผอ้ายก็บ่ได้เก่งเลื่อนผู้โตผู้โตก็บ่ได้เก่งเลื่อนอ้ายเฮาใหญ่แล้วเฮาเว้ากันแบบผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องย้ำเรื่องกฎกติกานี่คือเรื่องกินเหล้าคือกันถ้ากินเหล้ามานี่มันสิเก่งโลดมันสิมีนิสัยคนบ่เห็นบางเทื่อก็มองผ่าน ก็หวังว่ามื้อนึงเฮาสิมีสติ น้องๆคือกันกินเหล้าก็เสียงดังเนี้ยไปลองไปล่ำไปบ้านเพิ่นเองสิอาละเทื่อไปกินอยู่ร้านค้าร้านอย่างนี้อย่าลืมเด้อว่า ข้าเจ้าเว้าให้เพิ่นบ่ได้เว้าให้ไผเด้ครับเพิ่นก็เว้าให้ซุปหมอลำนี่ล่ะซื้อซื้อเสียงวงเฮานี่ เฮาพยายามที่จะสร้างเฮ็ดดีแทบตายนี่นะเวทีแต่เฮาก็ไปเสียหม่องหน่อยๆหนึ่งก็มีมันเคยมีเด้มีปัญหากับไทบ้าน บ่ได้ออกบ้านเพิ่นก็มีไปกินเหมามักเหล้าเมาแล้วเว้าล่วงเกินเพิ่นจังซี่ก็มี นะครับ